วอนไหว้ พ่อปู่ทูลเกล้า ไม้เท้าทอง พรของแม่ และพ่อ อาราธนา พ่อปู่ศรีเทพโลกอุดร 7 กุมภา เนี่ย ลึก ลึกลือ มี2 วัน 7 และ 8 ซึ่งวันนี้ในด้านภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่ง เป็นทีมงานคนรักเจ้าพ่อจตุรเทพ และพรเทพ วีดีโอ สระบุรี แสงสีเสียงสุดยอด ต้องเทวดาข่าว
29 มกรา สีแสงแบบนี้หรือเปล่า
ปีพาดมาตรฐานหนึ่งเดียวในประเทศไทย สมบัติสอนนารายณ์
ถามว่า29แบบนี้หรือเปล่าคะ
นอบน้อม พ่อปู่ใหญ่ เทพบันเทิง เน่ เน่ ลึกลึก ลือลือ ลึกลือ บรมครูพ่อปู่108ประทานพร
โอมนมศิวะ โอมนมศิวาย โอมนมศิวะ โอมนมศิวายา บุญส่ง ขอพรพระพุทโธ ช่วย ปลดปลงไฟโลกี ขอพรพระบารมี ดับไฟ ในใจ ตน ไฟมลายกาลเผาไหม้จิตใจมนุษย์ พุทธังชดนาม คัจฉา มิ ธัมมังชดนามคัจฉา มิ สังฆังชดนาม คัจฉา มิ
โอ้ นามัสสิวะ โอ้ นามัสสิวาย และก็กราบขอบพระคุณหลวงปู่ศรีเทพอุดรนะครับ แห่งวัดพืชนิมิตเจ้าของงานในวันที่ 7 กุมภาพันธ์
เตย ผิด
นะครับ ถวายพระผู้ใหญ่มาครับขอบคุณนะครับ
ขอพรพุทโธช่วยปลดปลงไฟโลกีขอพรพระบารมีดับไฟในใจตนไฟมลายกาเผาไหม้ จิตใจมนุษย์พุทธังชาดนาคัจฉามิ ธัมมังชาดนาคัจฉามิ สังฆังชาดนา คัจฉา มิ เสียงดิ ไฟบรรลัยการที่คอยครอบงำในใจตน เดชเวหล ดงเมตตาโปรดจงมาช่วยดับไฟมนุษย์ ลูกประนมกับกรมบูชาวิงวอนขอพรบิดา ฮาริโอม นะมัสสิวา ลูกประนมก้มวิงวอนข พระพรบนเทวาโอพ่อจ้า ดังกายีอิสราเม พ่อจ้า ลูกประนมกับบูชาขอพระพรองค์พระบิดา ภูมินมา สิวา อาชา พุทธังชรณังคัจฉามิธัมมังชรณังคัจฉามิสังฆังชรณัง คัจฉา มิ พุทธังชรณังคัจฉามิธัมมังชรณังคัจฉามิสังฆัง ชรณัง ขอบุญบารมีบาทวงแห่งองค์พระอิศวรเจ้าโปรดเสด็จลงเสมอเทียบประทับเป็นบารมี ในพิธีงานครั้งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ คณะบรมครูปีพาท สมบัติสอนนารายณ์พ่อครูใหญ่ บรรเลงเพลงพระอิศวรทรงโคเป็นบารมีณบัดนี้
โอ้นมัสสิวายะหรือจอมภพ สวงสยบโลกสการะหรือทรงสี ทรงเลือลื่นด้วยฤทธาบารมี พระสุรีอิสวเรศอิเศษพร ขอวิ่งวอนพระพ่อเจ้าผู้ทรงศักดิ์ ด้วยใจพักรักมั่นมีผันผ่อน ทรงประสาทสัพประสิทธิ์ที่พัดพร จอมอมรทรงบันดาลดังลือไทย โอม นามัสสิวายะ ชนามัสสิวายา โอมนะโมอิสราเม สิวะเทวันจา เรวันตุเต ระวันตุเม กราบเทียบาท แห่งองค์พระบิดา ปริตีเนตรพระสอนิน ขอพระองค์ทรงโคอุสุภราช เสด็จยุรยาตนาฏกาย อวตารลงสู่ทิพยะมณฑลเทวพิธีการ ในงานไหว้ครูใหญ่เสด็จพ่อสอนเนรายธนูทองเป็นวลามีฤทธิ์เถิดพระเจ้าค่ะ โหเดชะ พระสยมบรมนาถ เจ้าไกรลาศโลกามหาสถาน ทรงวัวเผือกเงียกงอนสังวรสังวาส ถือศาสตรามหาไฟ ปรายการ ปริกาสิทธิ์อิทธิเวทวิเศษประเสริฐ ให้ตายเกิด สิ้นสุด มนุษย์สวรรค์ ตรัสอย่างไร ให้เป็นไป ดังเช่นนั้น เรียโปรดฉันเชิญช่วยอำนวยพร เมื่อว่าเจกไรเวทวิเศษสิทธิ์ ที่สมดังตั้งจิตประสงค์สมร ทรงเวทมนต์ดลประสิทธิ์ฤทธิรอน เจริญพรพินโย เดโชชัย ข้าตีองค์พระบิดาพระโพเรนาถ นี่นามพระตีเนตรพระสอนเนตรองค์พระอิศวรพระผู้เป็นเจ้าฟ้า พระศิวมหาเทพ อีกทั้งพระไพราวะ องค์อวตารศิวศักติศิวปริวตีศิวนาตราชศิวจิคัมพร โหพรอนุภาพเพื่อรังยานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระบิดา ได้โปรดเสด็จลงประทับ แอบอิงพิงเขนยชมเชยพระใบสีชัยณ เชวพิธีการ งานไหว้ครูใหญ่เสด็จพ่อสอนนารายณ์ธนูทอง ขอพระองค์จงถูกพระทัย รีโปรดยกพระหัตถ์ประทานพร ในการละวันนี้ ถือ พระเจ้าค่ะ โอมกัตบูรคารัมกรุณาวตารัมสัมสารสารัมพุจเกนรหรัมสทาวสันตัมอรุทยารวินที ริวัมลวานิ สหิตัมนามามิ โอมนามัสสิวะ โอม นามัสสิวายะ โอม นามัสสิวายะ ข้าตีพระโพเลนาถ ที่พระเจ้าผู้ทำหน้าที่ประทานพรเจ้าเทวดาและมนุษย์ทั้งปวง บัดนี้พวกข้าพระเจ้าทั้งหลายจึงได้สวดปริชันขอพรวิงวอนต่อองค์พระบิดาเสด็จลงประทับเทียบทรงอวตารสู่ที่พระยามณฑลพิธีการณเบื้องบัดนี้ เป็นบารมีด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
สมบัติสอนอะไรนะคะ ได้ ฤกษ์เปิดฟ้า ขององค์พระแม่มารดา พระแม่เจ้า อยู่สวรรค์ใด เสด็จ ลงมา สู่กายในพิธี ขอพระบารมี แม่มารดา อัญเชิญพระแม่เจ้า บุษกรปารวตี ศรีอุมาลัศมี เทวีเจ้า พระแม่มหา เทวีประทานพร ขอพระพร แม่มารดา พระแม่บุษกร ปารวตีวอนแม่จา ประทานพรพิธี วันนี้วันดี เชิญมา ในดิถีมหามงคล ขอพระแม่วาดกรซ้ายขวา ดุจนางพระยาอวตารสู่กาย แม่จ๋า แม่จ๋า แม่มหา ลัศ มีวังทองบางคุณเทียน ประทานพร มหาลัศมีเสียงทอง มหาลัศมีวังทอง มหาลัศมีสวนส้ม มหาลัศมีบางขุนเทียน ได้เวลา แม่ทุรคา สีมันดาราแม่ก็มา สีมาดูไร อยู่ในเล่าแม่จ๋า เชิญเสด็จมา อวตาร สมบัติสอนนารายณ์พ่อครูใหญ่ ถวายใจ แม่มารดา แม่อวตารสู่กายในพิธี โอม อารวตี อารีธุรคา โอมอารวตีอารีธุรคา ถวายมหาภารตะสมบัติสอนนารายณ์ เจมาตา วอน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 แม่จ้า เสด็จลงมามหาเทวี แม่มารดา บารมี แม่อุมา ปารวตี บุตรสกรพระแม่มารดา ขอ บูชามหาบารมีเสด็จลงมา แม่เจ้าวิงวอนลูกขอพระพรพระแม่นำพา โอ โอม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 มหากาลีพระแม่มารดาพระแม่อยู่ในนาลูกเชิญแม่มามาตากาลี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 กาลีกาลีมา บูชา ซิวมาลัสมีสรวตีเดวีตามหาสิมาดุไลมหากาลีมหาดุลคา โอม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 มหาเทวีพระแม่สีมาดุไรพระแม่เดวิตาพระแม่อัมพิกาพระแม่มารดาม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 าวันนี้วันดีลูกขอพระพรพระแม่นำพาเจมาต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 า บุญส่งมาเสริมเตรียมเข้าที่ค่ะ โอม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 ว่าแม่มารดาพระแม่เทวีพระรัศมีสุรวตีทุรคามหากาลีวันนี้วันดีพระแม่มารดาแม่อยู่กายใดเสด็จลงมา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  บูชา เจมาตากี โอมเจมาตากี โอมเจมาตากีนมหะเจมาตากีนมหะเจมาตากีนมหะ ขอพระแม่มารดายุรยาเสด็จลงมาเสด็จลงมาเสด็จลงมา โอ บุญส่งมาเสริม
ถวายพระพรพระมารดา แม่จ๋าแม่ศรีอุมาเทวีเจ้าแม่จ๋า ลูกเรียกหามารดา ศรีอุม
บารตรี ขอพระพรชนนี อุมากาลีเดวีลงมา อุมากาลีเดวีลงมา ลาลาลา ลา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  ลาลา ลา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  ลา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  พ่อท้าวกุเวนจาตุมหาราชิกา พ่อเจ้าพ่อเจ้า พ่อสอนนารายณ์ธนูทองพ่อเจ้า ลูกเรียกหามารดา ศรีอุมาปราวตรี ขอพระพรชนนี อุมาการีเดวีลงมา อุมาการีเดวีลงมา ลูกเรียกหามารดาศรีอุมากาลี ขอพระพรชนนี แม่นี้เข้ามาประทานพรแม่นี้นะเข้ามาประทานพร ลาลาลา ถวายพระพรแม่เจ้าแม่เจ้า ลูกเรียกหามารดาโอมอุมาปราวตรี ขอพระพรชนนี อุมากาลีเดวีลงมา อุมากาลีเดวีลงมา แม่จ๋า แม่นัดเมืองระยองมาหรือเปล่า พ่อนัดหรือแม่นัด ก็รีบมา โอมมหา มนตรา ขอรายวิชาเสียงสวรรค์ วอนเทวีทุกวิมานสู่ดังสถานบันดาลพรชัยสู่ดังสถานบันดาลพรชัย ลาลาลา โอมหามนตราขอลายวิชาเสียงสวรรค์ วอนเทวิทุกวิมานสู่ดังสถานบันดาลพรชัยสู่ดังสถานบันดาลพรชัย ลาลาลา ลา ลาลา ลา ลา ลาลา ลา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  ลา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  แม่ดาวดอนเมืองแม่จ๋าแม่ดาว แม่ลักษมีบางขุนเทียนแม่จ๋า